เอาวันนี้เราได้รับ การได้รับบริจาคจาก ได้รับบริจาคนะคะ ผลิตภัณฑ์นารานะคะ กิจกรรม นารา ได้มามากเลยค่ะ มาเยอะแยะ นะคะผอ.เป็นคนหามา เนาะทีนี้ ตอนนี้ให้เด็กๆทำ เห็นไหม เขามีอะไรบ้างเนี่ยคุณย่ายังไม่เคยเห็นเลยนะ
หูหมู
เขามีชุดอะไรให้บ้างลูก
มีทุกอย่างเลยค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ
มีทุกอย่างมีดินน้ำมันมีอะไรนะมีอะไรนะ
มีที่ปั้นค่ะ
มีที่ปั้นอุปกรณ์พร้อม มีดินน้ำมันมีอุปกรณ์มี
เขียวค่ะ
อะไรนะ
เส้นดินน้ำมันเส้นค่ะ
โอ้พวกเราไม่ค่อยเคยเห็นน้องดินน้ำมันแบบนี้
ครับเส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก นักเรียนตื่นเต้นกันใหญ่ ทำไมไม่ไปหาพัดลมมาล่ะมันร้อนก็ไม่ร้อนใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ลมมันมามันเลยไม่ร้อนไง นักเรียน เรียนรู้แบบบูรณาการนะคะโดยใช้ จ่าลูก
มันเป็นที่แก๊สมันเป็นที่
ที่น้ำมองบ้านเราน้ำมองไม่บ้านเนี่ย
ไป เดี๋ยวย่าจะเดินไปดูเองไม่ต้องมาหานะคะ
ย่าครับปั้นบ้านเอง
ปั้นบ้านโอ้เขามีแผ่นมาให้ด้วย เขามีแผ่นมาให้ด้วยอ้าวทำไปเลยทำไปเลย จ้าโอ้ยป๋าอย่างสวย ป๋าอย่างสวยเลย มีเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะให้นักเรียน เขาให้มาพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างเลย โอ้ยชมทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้ยังไปไม่ถึงจ้า เขาน้อยใจว่าคุณย่าชมแต่น้องไม่ชมพี่ มันก็น่ารักอ่ะทุกอันเลย
ไอติมไข่ค่ะ
อะไรนั่น
หนูเป็นไอติมสตรอเบอรี่ค่ะ
โอเคโอเค ได้เสริมประสบการณ์ จินตนาการ นะคะจินตนาการของเด็ก เอาให้จินตนาการไปบรรเจิดไปเลยนะคะ มีทุกรูปแบบดินน้ำมันมีทุกรูปแบบโอ้ อันนี้ก็ทำเป็นเรื่องราวดู ก็ทำเป็นเรื่องราวเลยนี่ เขาทำเป็นเรื่องราวเลย สไลเดอร์ใช่ไหม ไหนไหนหนูทำอะไร ว้าย ป้านั่งก็จะได้ ให้ชมที่นู่นน่ะเขาเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหมสไลดงสไลเดอร์
น่าเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าให้ปั้นลง
ปั้นอะไรบ้าง
เอาปั้นแบบน้องก็ได้แต่ตอนนี้กูขอไอติม
มันก็ต้องมีการวางแผนก่อนปั้นไม่ใช่ปั้นมันเป็นรูปอะไรก็เอาไม่ใช่ เออ เออ อ่า